สวัสดีพี่ๆชาวพระสมเด็จเลื่องชื่อทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ยามเย็นนะครับ พี่ๆท่านใดนะครับ เสร็จจากภารกิจเนาะว่างแล้วก็มารับชม รับฟัง พระสมเด็จกันได้นะครับมาเชิญมาชมดูพระสมเด็จนะครับอันนี้นะพี่นะจะเป็นชุดที่ผมนะครับ ได้เก็บสะสมเองนะครับ ใช้เวลาเก็บ นานอยู่พอสมควรนะพี่นะ มีอยู่6องค์นะครับมีอยู่องค์หนึ่งในไลฟ์ด้วยนะพี่นะเดี๋ยวเปิดให้ดูก่อนเลยครับ นี่ครับมีอยู่6องค์นะครับอันนี้เป็นพระที่ผมเก็บสะสม ไว้เลยนะพี่นะ ผมก็อยาก สำหรับ EP นี้นะผมก็อยากจะ มาแบ่งปันนะครับสำหรับพวกพี่ๆที่ชื่นชอบสมเด็จนะครับ คนที่ชอบคนที่รักพระสมเด็จนะครับเชิญมารับชมรับฟังกันก่อนนะ นี่นะครับเห็นมีพี่ๆนะครับถามกันมามากเลยนะพี่นะนี่ครับ องค์นี้เป็นองค์ที่ผมเอาขึ้นไลฟ์เมื่อคืนนะครับเมื่อวานวันจันทร์นะครับผมเอาไปโชว์ในไลฟ์นะครับมีพี่ๆสอบถามกันมาเยอะเลยนะพี่นะ เดี๋ยวเอาไว้รายการสุดท้ายแล้วกันเนาะของดีต้องเอาไว้รายการสุดท้ายนะครับ สนใจนะพี่นะ เบอร์โทร ID Line นะครับ 0805122332 นะครับหรือจะสแกน QR Code ก็ได้เหมือนกันนะครับพี่นะร้านเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับรับรองว่าพระถึงมือพวกพี่ๆทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับ เดี๋ยวมาพบกับรายการที่1เลยนะพี่นะ อันนี้นะครับเป็น พิมพ์อกครุฑเศียรบาทนะครับนี่เป็น วัดบางขุนพรหมนะครับ เก่าๆเลยนะพี่นะ นี่ครับ พิมพ์อกครุฑเศียรบาทนะครับ อันนี้ครับดูเนื้อนะครับ <coughs> ของกุวัดบางขุนพรหมนี่ดูง่ายๆเลยนะพี่นะจะมีคราบกุนะครับ จะมีคราบกุขึ้นที่ตัวองค์พระนะพี่นะ อันนี้ครับโอ้โหพิมพ์สวยเลยนะพี่นะเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ด้านข้างครับ โอ้สวยงามนะพี่นะเก่าๆเลยนะพี่นะ โอ้เนื้อสวยนะพี่นะ นี่ครับผมเก็บมาอย่างดีนะพี่นะเก็บอย่างดีเลยนะครับองค์นี้นะ นี่ครับ สวยงามเลยพี่นะสวยงามเลยครับตรงนี้ครับ รายการที่1นะครับ ผมบอกราคาเปิดราคาเลยแล้วกันนะพี่นะ จะได้แบบไม่ต้องโทรมาถามเลยเนาะจะได้แบบดูในไลฟ์นี้ปุ๊บแล้วสนใจรายการไหนปุ๊บทักไลน์เข้ามาปิดหรือยังไงก็ว่ากันไปเลยนะครับ ปิดเลยครับใครไวใครได้เลยนะพี่นะนี่นะครับรายการที่1นะครับรายการนี้เอาไป 1,000 บาทนะครับ1ใบเทานะพี่นะ ต่อไปรายการที่2นะครับอันนี้เป็นพิมพ์ JD นะครับวัดระฆังนะครับ ตรงนี้จะบอกว่าพิมพ์ชัดพิมพ์สวยเลยนะพี่นะ พิมพ์ชัดพิมพ์สวยเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้เปรียบเทียบเลยนะพี่นะ ให้ดูพิมพ์นะพี่นะพิมพ์องค์นี้ชัดสวยเลยครับ ญาติแป๊บหนึ่งนะพี่นะ นี่ครับ นี่นะครับจุดสังเกตที่1นะครับ พี่ๆจำกันไว้นะครับ จุดตรงนี้นะครับจะอุ้มๆหน่อยนะครับตรงนี้นะพี่นะ แล้วก็มีจุดที่2นะครับ นี่ครับดูหมายเลข3ตรงนี้นะครับ สังเกตนะพี่นะถ้าพิมพ์ชัดเส้นจีวรจะคล้ายพิมพ์แตก ข้างอกขวานะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะพี่นะจำแต่ละจุดไว้นะครับ อันนี้นะครับมีจุดนี้นะครับจุดนี้ตามนี้นะครับ แล้วก็มาดูจุดที่6นะครับ จุดที่6ปรากฏร่องรอยการซ้อนพระบาทโดยขาข้างขวาซ้อนขาข้างซ้ายเห็นเป็นร่องชัดเจนนะครับ นี่นะครับตรงนี้นะพี่นะ แล้วก็จุดที่8นะครับ จุดที่8คือฐานชั้นกลางเป็นสันคมคล้ายคมขวานตรงกลางนะครับเป็นลาดลึกลงด้านล่างมากนะครับนี่นะครับให้ดูตรงนี้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราให้ดูกันเลยนะพี่นะซูมให้ดูครับ บอกว่าองค์นี้พิมพ์ชัดมากเลยนะพี่นะ สวยๆแบบนี้นะพี่นะผมก็เก็บไว้นะพี่นะเก็บไว้แล้วก็อยากมาแบ่งปันพวกพี่ๆนะครับ งงสิครับว่าทำไม สวยแบบนี้ทำไมไม่เก็บไว้นะครับ เพราะว่าผมอยากเอามาแบ่งปันจริงๆนะพี่นะ เดี๋ยวสังเกตก่อนนะครับ นี่ครับตรงเกตนะครับ นี่ครับจะ ตรงกลางๆจะบวมๆหน่อยนะพี่นะนี่ครับ นี่ครับ นี่นะสังเกตชายจีวรนะพี่นะนี่ครับ เส้นอยู่ไหนหนึ่งนะพี่นะนี่อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ นี่นะครับปรากฏ นี่เป็นจุดที่6เนาะที่ดูเมื่อกี้นะครับ ที่ว่าเท้าซ้ายทับขาขวานะครับจะเห็นปรากฏได้ชัดเลยนะพี่นะ นี่ครับแล้วฐานชั้นกลางนะครับจะคล้ายสันคมขวานขึ้นมานะพี่นะ ฐานชั้นกลางนะครับคือฐานชั้นตรงนี้นะครับ นี่ครับ สวยงามเลยนะพี่นะอันนี้ถูกพิมพ์เลยนะครับ แถมเนื้อมวลสารยังสวยงามนะครับด้านหลังเป็นรอยกาบหมากนะพี่นะ เดี๋ยวผม ลงกล้องให้ดูนะครับ นี่ครับมวลสารนะพี่นะชัดเจนเลยครับ สวยงามนะพี่นะ ถ้าจะปิดนี่ ทักไลน์มาปิดได้เลยนะครับ ผม ปกติ อย่างว่าแล้วนะพี่เนาะพูดตรงๆเลยนะครับ ปกติถ้าเกิดเปิดราคาประมาณนี้ผมก็จะให้โทรมาถามอะไรอย่างนี้เนาะแต่เราแบบเรียวๆเอาความจริงใจเลยนะพี่นะ ผมก็เปิดราคาเลยนะพี่นะถ้าสนใจจริงๆก็ทักมาปิดได้เลยนะครับ ใครไวใครได้นะพี่นะ นี่ครับด้านหลังเป็นกาบหมากนะพี่นะ อันนี้ครับรายการที่2นะครับเอาไป 1,500 บาทครับ ต่อไปรายการที่3นะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะพี่นะ ด้านหลังเป็นกาบหมากครับ รอยกาบหมากนะเขาเรียกกันแบบนี้นะครับ ตรงนี้สวยนะพี่นะ <coughs> สวยทุกองค์นะพี่นะจะบอกให้ไว้เลยนะครับว่าสวยทุกองค์นะครับ นี่ครับเม็ดมวลสารนะครับ อันนี้ครับ นี่ปรากฏเส้นใต้ตักเส้นปูรองนั่งด้วยนะพี่นะสังเกตนะครับ อยู่ตรงไหนหรอนี่นะครับสังเกตตรงนี้ดีๆนะครับเดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ดูใหม่นะครับ เผื่อบางพี่บางท่าน FC ยังไม่รู้นะครับ นี่ครับ สวยงามนะพี่นะเม็ดมวลสารนี่โหชัดเจนเลยนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ นี่ครับ อ่ะนี่ครับรายการที่3นะพี่นะเอาไป 1,500 บาทครับ ต่อไปรายการที่4นะครับนี่จะบอกเลยนะพี่นะองค์นี้เนื้อสวยมากครับ <coughs> นี่ครับนี่ด้านข้างนะพี่นะ ด้านหลังนะครับ อันนี้ด้านข้างนะครับ นี่เป็นชุดพระที่ผมเก็บสะสมนะพี่นะ เก็บสะสมไว้เลยนะครับ เดี๋ยวลงกล้องให้ดูนะพี่นะ เดี๋ยวก่อนลงกล้องให้ดูเส้นซุ้มเส้นอะไรก่อนนะพี่นะ นี่ครับตัดนี่ ถูกพิมพ์เลยนะพี่นะองค์นี้นะครับ เส้นชายจีวรนะครับ <coughs> เดี๋ยวลงกล้องให้ดูครับ นี่ครับ เกตนี่จะเอียงๆหน่อยนะพี่นะนี่นะครับ เนื้อหามวลสารสวยมากเลยนะพี่นะ ไอ้เส้นสีแดงๆนี่ไม่ใช่มวลสารอะไรนะพี่นะเป็นเส้นพรมนะครับที่ผมวางอยู่กับ พื้นตอนแรกนะพี่นะผมวางไว้กับพรมนะครับ ผมได้เอามา ส่องดูเนื้อหาก่อนที่จะ มาให้พวกพี่ๆรับชมกันนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดพี่ได้เช่าบูชาไปเดี๋ยวผมจะปัดต้องปัดอยู่แล้วนะครับเพราะว่าผมเอาแปรงอ่อนๆนะครับปัดออกให้นะครับไม่ต้องกลัวนะพี่นะ ได้เนื้อแบบเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะสวยๆแบบนี้เลยพี่นี่ เห็น เส้น รองใต้ตักด้วยนะครับ นี่ครับด้านข้างปีแยกเลยนะพี่นะ ปีแยกเห็นมวลสารชัดเจนเลยนะพี่นะสีขาวๆนะครับ สีขาวๆนี่ครับ สีขาวๆขุ่นๆนะครับจะเป็น มวลสาร ปูนเปลือกหอยนะครับที่ตำไม่ละเอียดนะครับถ้าเป็นสีขาวใสๆนี่จะเป็นเม็ดข้าวสุกนะพี่นะ นี่ครับ <coughs> นี่ครับนี่ด้านหลังนะครับโหพี่สวยงามเลยนะครับ เป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับ โอ้โห สวยสุดยอดเลยนะพี่นะ นานๆจะมีออกมาให้ชมให้แบ่งปันกันนะพี่นะ รายการนี้นะพี่นะรายการที่4นะครับขอ 2,000 บาทนะครับ ต่อไปรายการที่5นะครับ นี่เป็น สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ พระประธานนะครับ สวยนะพี่นะเนื้อสวยใช้ได้เลยนะพี่นะ เดี๋ยวเอาไปนี่แป๊บหนึ่งนะครับ ผมให้เปิดตำราดูเลยครับ นี่นะพี่นะ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์พระประธานนะครับ เปรียบเทียบเลยนะพี่นะ ดูเนื้อในตำรานะครับแล้วดูเนื้อองค์นี้นะครับ นี่นะครับ โอ้โหพี่ ดูดิพี่ นี่นะครับ อาจจะสะท้อนแสงหน่อยนะพี่นะ นี่นะครับ เปรียบเทียบพิมพ์นะครับโอ้โหพี่ แขนนะครับ นี่นะครับแขนนะพี่นะ แขนสองข้างนี่เหมือนกันเลยนะครับ นี่ครับเห็นนี่ไหมเส้นนะเส้นใต้รองนั่งนี่พี่ อันนี้ก็มีนะครับองค์นี้มีนะครับ นี่ครับ ชมภายนอกแล้วเดี๋ยวผมซูมลงกล้องให้ดูครับ นี่นะครับ นี่ครับ โอ้โหนี่ครับเส้นใต้รองนั่งนะพี่นะ <coughs> สวยงามนี่พี่นะ มวลสาร เก่าๆนะครับมวลสารชัดเจนนะครับพิมพ์ถูกต้องเลยนะครับ นี่ครับนี่ขอบครับ โหพี่สวยงามมากนะครับ ดูด้านหลังนะครับ นี่ครับ โอ้โหพี่นี่ครับเม็ดมวลสารนี่ จัดจ้านมากเลยนะครับโอ้โห นานๆจะมีมาให้เห็นนะครับมีมาให้แบ่งปันนะพี่นะ ใครไวใครได้แล้วกันนะครับใครไวใครได้เนาะ อันนี้ครับ <coughs> รายการที่5นะครับเอาไป 2,000 บาทนะครับ2ใบเทานะพี่นะ นี่นะครับ นานๆจะมีมาให้ชมให้แบ่งปันนะพี่นะเนื้อแบบนี้นะครับพิมพ์แบบนี้นี่ สุดยอดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะพี่นะนี่นะครับหนังสือที่ เผื่อพี่ๆนะครับสนใจหนังสือนะครับผมโปรโมทให้เขาเลยพี่นี่ครับ ผมเอาหนังสือนี้มาดูเลยนะครับนี่ครับสมเด็จวัดระฆังครับ นี่ครับ สวยงามนะครับเรา ก็ศึกษาจากตำราเป็นหลักนะพี่นะ เรา ศึกษาจริงๆนะครับ <coughs> เดี๋ยวมาดูรายการสุดท้ายเลยนะพี่นะ จะบอกว่านี่ครับเป็นพิมพ์เส้นได้นะครับเป็นกุของวัดบางขุนพรหมนะครับ โอ้โหพี่ดูดิพี่ อันนี้นี่ FC ติดต่อมาหลายคนมากเลยครับทัก โทรมาทักไลน์มานะครับโอ้โหพี่ เดี๋ยวไปชมกันดีกว่าเนาะ เป็นพิมพ์เส้นได้นะครับพิมพ์เส้นได้นะพี่นะ นี่ครับ โอ้โหพี่ดูเนื้อดิ นะครับเม็ดมวลสารนะครับ <coughs> นี่ครับ นี่นะพี่นะรอยแตก โอ้โหสวยจริงๆนะพี่นะ นี่นะครับด้านข้างนะครับ รอยปิรอยแยกนะนี่มีเม็ดมวลสารด้วยนะครับ เม็ดมวลสารชัดเจนนะพี่นะ นี่ครับ เดี๋ยวเราให้ดูด้านหลังนะครับ นี่ครับ <coughs> จะบอกว่า ไม่ได้มีมาให้ดูมาให้ชมกันบ่อยๆนะพี่นะ นี่ผม มีมาแบ่งปันแล้วนะครับ ผมเก็บสะสมไว้เองเลยนะพี่นะ แต่ไหนๆก็นะครับผมอยากฉลองครบ 2,000 คนด้วยนะครับผมก็เลย จัดเลยพี่นะแบ่งปันพวกพี่ๆ FC เลยนะครับให้กับช่องเรานะครับ ต้องขอบคุณพวกพี่ๆ FC มากเลยนะครับที่กดติดตามช่องเรานะครับ นี่นะครับ พิมพ์เส้นได้นะพี่นะ องค์นี้ผมจะเปิดราคาเลยนะพี่นะ ผมจะเปิดราคาเลยนะครับแล้วจะทักหรือจะโทรมาก็ว่ากันไปเลยนะครับ ใครไวใครได้นะครับนะพี่เนาะ รายการที่6นะพี่นะพิมพ์เส้นได้นะครับเอาไป 2,000 บาทนะครับ ราคาแบ่งปันเลยนะพี่นะสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ใครไวใครได้แล้วกันนะพี่นะ หรือหากพี่ๆท่านใดนะครับอยากยกอับอยากเหมาทั้งอับนี้นะครับ ติดต่อมาได้เช่นกันนะครับ ราคาก็ ยังไงก็ว่ากันไปนะครับ นี่นะครับ ฝากช่องทางการติดต่อสักนิดหนึ่งนะพี่นะ เบอร์โทร ID Line นะครับ 0805122332 นะครับ มีสแกน QR code ด้วยนะครับแล้วยังมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ รับรองว่าพระถึงมือพวกพี่ๆทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับ หากพวกพี่ๆนะครับ ชื่นชอบพระสมเด็จนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องพระสมเด็จเลื่องชื่อไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าเราจะมีพระสมเด็จมาแบ่งปันกับพวกพี่ๆแบบนี้ทุก EP เลยนะครับ ก็ EP นี้ก็ขอไว้จบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ